ทำไมการเมืองบ้านเราเป็นแบบนี้คะ
คือก็ต้องยอมรับตรงไปตรงมาครับอาจารย์มันผิดปกติอยู่แล้ว
อ๋อ
วันเลือกตั้งเนี่ยนะครับบางคนก็คงรู้แล้วแต่บางคนอาจจะไม่รู้เรามีเลือกตั้งพร้อมๆกับประเทศตุรกี นะครับ หลังจากของเขาปิดหีบเนี่ยนะครับใช้เวลานับไม่นานแล้วก็มีการทราบผลอย่างรวดเร็วว่าตกลงแล้วเนี่ยการเมืองของเขาจบยังไง
ค่ะ
ของเราเนี่ยใช้เวลาเป็นเดือนนะครับ
ค่ะ
แล้วไอ้ที่เป็นเดือนกกต.กว่าจะประกาศออกมานะครับก็มีแรงบีบคั้นจากสังคมมากไปกว่านั้นนะครับประกาศออกมา ใช้เวลาเดือนหนึ่งก็ไม่ได้สอยใครอะไรเลยตอนแรกเราก็นึกว่า
ค่ะ
จะมีการสอยใครหรือเปล่านะครับปรากฏไม่เลยไม่รู้ว่าจนถึงวันนี้กกต.ใช้เวลาเป็นเดือนเนี่ยไปกับอะไร พอมาตอนนี้เราโหวตนายกมันก็มีปัญหาอีกนะครับคือถึงที่สุดมันกลายเป็นว่า ผู้กำกับหนังเรื่องนี้ เขาพยายามทำให้กระบวนการเลือกตั้งสุดท้ายมันไม่จบ ทั้งที่ในความเป็นจริงเนี่ยกระบวนการเลือกตั้งมันคือการหาทางออกของสังคมที่สันติที่สุดแล้วควรจะจบโดยให้ประชาชนซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศนี้เป็นผู้ตัดสิน แต่วันนี้เราจบแบบนี้ไม่ได้ก็ต้องยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่า บ้านเมืองเราผิดปกติจริงๆ
ค่ะ
แล้วไอ้ที่คุณบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นรัฐธรรมนูญปราบโกงเป็นรัฐธรรมนูญที่ดีที่สุดเนี่ยมันไม่จริงวันนี้มันนำปัญหาและมันทำให้ประชาชนจำนวนมากเขารู้สึกว่าเขาเลือกตั้งไปทำไมเขาเลือกไปแล้วมันไม่จบสิ่งที่เขาเลือกไปเมื่อเขาได้ผลอย่างนั้นอ่ะเขาไม่ได้ถูกเคารพ
คืออย่างนี้ค่ะมีคนเขาบอกว่าไอ้ที่มันไม่จบแล้วมันลงตัวไม่ได้ก็เพราะพรรคของคุณน่ะไปเน้นการแก้ไขมาตรา112ดูซิที่คุณชาดาเขาอยู่ ในสภาวันนั้นเขาก็พูดนี่ว่าเอามาตรา112ออกสิเขาจะลงคะแนนโหวตให้คุณคุณคิดว่าเขาจะทำจริงไหมคะ
คือประการแรกเลยนะครับ ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วพรรคภูมิใจไทยก็เคยประกาศใช่ไหมครับว่าเขาจะไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์
ค่ะ
แล้วเป็นไงฮะ แล้วคุณชาดาเราจะเชื่อถือได้ไหมฮะเขาบอกว่าเขาเป็นโจร ปกป้อง สถาบัน เราไว้ใจโจรได้ไหมฮะ วันนี้เราต้องพึ่งพาโจร นะครับ มาใช้พื้นที่ของในสภาการเมืองของเราตกต่ำขนาดนี้เหรอฮะ ถัดไปครับ ผมรู้ พูดกันอย่างตรงไปตรงมาอาจารย์ผมรู้ ว่าไอ้ที่ มีการอภิปรายกันนะครับในสภาบอกว่าจะไม่สนับสนุนคุณพิธาอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ไปดูเนื้อหาเถอะฮะ
ค่ะ
เนื้อหาสาระเนี่ยนะครับไม่ได้พูดถึงคุณสมบัติสักเท่าไหร่ฮะ
อืม
มันกลายเป็นเรื่องของสำหรับผมแล้วนี่มันเหมือนกับเป็นการอภิปรายวาระที่หนึ่งของการแก้ไขมาตรา112ด้วยซ้ำเป็นเรื่องที่เอาไปหยิบเอา112ซึ่งไม่ได้อยู่ใน MOU แล้วยังไม่ได้มีการเสนอในสภาชุดนี้นะครับมาอภิปรายแล้วสุดท้ายก็ตัดสินพวกเราแล้วแถมยังตอนท้ายก็บอกว่าต่อให้พวกเราไม่เสนอเรื่องนี้อีกแล้ว ก็จะไม่โหวตให้พรรคก้าวไกลอยู่ดีดังนั้นมันชัดเจนอยู่แล้วว่ากลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยเขาไม่ได้ติดใจ คุณพิธาในเรื่องคุณสมบัติเขาไม่ได้ติดใจนะครับพรรคก้าวไกลในเรื่อง112แต่มันเป็นเพราะพรรคก้าวไกลหน้าตาแบบพวกผมเขาจะไม่ยอมให้มีอำนาจเด็ดขาด
ไม่รู้นะคะแต่เดียนก็ได้ยินคนอื่นเขาก็มาพูดบอกว่า
ครับ
จะดันทุลังแก้ไขมาตรา112ฝากไปถามทีสิจะดันทุลังแก้อีหัวข้อนี้จนกระทั่งพรรคล่มสลายก็จะยอมเหรอคะคุณรังสิมันต์ว่ายังไงคะ
เราแค่รักษาคำพูดอาจารย์
ค่ะ
เราหาเสียงกับประชาชน300กว่านโยบาย
ค่ะ
เราไม่ได้คิดจะทำแค่นโยบายเรื่อง 112เรายังอยากทำอีกหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นยกเลิกการเกณฑ์ทหาร
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำประปาดื่มได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรถเมล์ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการศึกษาและอีกหลายๆเรื่อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ปัญหาก็คือว่า คุณบอกว่าเฮ้ยทำไมต้องแก้112ออกก็ได้ไหมในทางกลับกันอ่ะคุณจะมีปัญหาอะไรกับ112 แล้วถ้าเกิดสมมุติเราเสนอในสภานะครับพวกคุณอยู่ในอำนาจพวกคุณอยู่ในสภาชุด
เรียน ไม่เห็นด้วยก็แค่ไม่ต้องแก้ไข
คุณก็แค่ไม่ต้องให้ผ่านก็แค่นั้นเลย
ค่ะทีนี้เดียนต้องเรียนถามอย่างนี้นะคะคุณรังสิมันต์คะเดียนเห็นพวกคุณก็ทำงานพวกคุณก็เป็นคนรุ่นใหม่มีความรู้มีความสามารถ รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขมาตรา112คุณก็พูดอยู่เดี๋ยวนี้ว่ามันต้องเข้าไปในรัฐสภาเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็แก้ไข
ก็ไปว่ากัน
เดียนถามตรงๆค่ะ
ครับ
ทำไมคนจำนวนหนึ่งเขายังคงคิดว่าคุณกำลังจะล้มล้างการปกครองคะทำไมเขาคิดกับพวกคุณแบบนี้
คือต้องยอมรับครับอาจารย์ว่ามันมีกลุ่มคนที่พยายามสร้างวาทกรรมในเรื่องนี้
ค่ะ
จนบางครั้งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าการสะกดจิตตัวเองหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วอีกด้านหนึ่งก็อาจจะทำให้คนบางส่วนเชื่อไป แต่ผมยืนยันกับอาจารย์
ค่ะ
ถ้าเราถอดบทเรียนในต่างประเทศไอ้ที่เขาล้มล้างสถาบันกันเนี่ย มันไม่ใช่มาแก้ไอ้กฎหมาย ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า lèse-majesté นะ
ค่ะ
ภาษาฝรั่งเศสจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคือมันไม่ได้มาแก้กฎหมายไอ้หมิ่นพระบรมเดชานุภาพ
ค่ะ
คือถ้าเกิดเขาจะล้มล้างสถาบันเนี่ยเขาต้องใช้กำลังทหารเขาต้องใช้การยึดอำนาจ
ค่ะ
ใกล้เคียงที่สุดใน การเมืองไทยที่มันจะเป็นไปได้เนี่ยคือมันคือการรัฐประหาร ดังนั้นอย่ามาห่วงพวกผมซึ่งเป็นนักการเมืองว่าจะไปล้มล้างสถาบันพวกผมไม่มีทางทำได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วผมยืนยันเลยว่าการแก้112ซึ่งยังมี112อยู่เนี่ยนะครับแต่อาจจะเป็นตัวเลขมาตราอื่นนะ
ค่ะ
แล้วลดโทษลงมาเนี่ยไม่มีทางไม่มีส่วนไหนที่จะนำไปสู่การล้มล้างสถาบันได้เลยในทางตรงกันข้าม ถ้ามันมีการรัฐประหารต่างหากที่กระทำโดยผู้ที่มีอาวุธปืน
ค่ะ
ไอ้เนี่ยแหละน่ากลัว
ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าพรรคก้าวไกลยังคงยืนหยัดที่จะมีชาติสถาบันและพระมหากษัตริย์ถูกต้องไหมคะ
ยืนยันครับยืนยันครับ
ค่ะถ้างั้นเดียนต้องถามต่อเป็นไปได้ไหมคะคุณจะไปยุ่งกับกองทัพคุณจะไปยุ่งกับการลดอำนาจพวกนายทุนสิ่งเหล่านี้ไหมคะที่พวกเขาเนี่ยรวมตัวกันไม่ยอมเพราะเขาจะสูญเสียความสำคัญไป
ก็ พวกเราเนี่ย เชื่อว่าเป็นแบบนั้น
ค่ะ
คือไอ้ที่ไม่ยอมให้พรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับ เข้าไปเป็นรัฐบาล ก็เพราะว่าเราจะไปจัดการกับปัญหาเรื่องทุนผูกขาด
ค่ะ
เราจะไปแก้ปัญหาในเรื่องของรัฐราชการรวมศูนย์ เราไม่ได้ต้องการให้กองทัพนะครับเข้ามามีอำนาจแบบที่ เราเห็นอย่างตอนปี 57 ที่ยึดอำนาจกันเข้ามา
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยการที่เราเข้าไปแก้ไขเหล่านี้ มันเป็นการแก้ไขไปยังปัญหารากฐานของสังคมไทย ซึ่งก็ต้องยอมรับต่อไปอีกว่ามันก็เป็นเรื่องที่มันทำให้มีผู้ที่เสียประโยชน์จำนวนมาก ผมก็เชื่อว่าคนเหล่านี้ มีการรวมตัวกัน
ค่ะ
เพื่อที่จะสกัดก้าวไกล
ค่ะ
เพื่อทำให้เราไม่สามารถที่จะบรรลุในการที่จะแก้ปัญหาที่เป็นปัญหารากฐานของสังคมไทยได้นะครับโดยไปเอาเรื่องสถาบันมาใช้ในการหาประโยชน์ จริงๆเนี่ยอย่าไปกลัวพวกผมเลยครับสำหรับการแก้ไข 112 แต่เราจงระมัดระวัง
ค่ะ
กับบรรดาโจรแล้วมาห้ำหั่นนะครับกับกลุ่มคนที่มีความปรารถนาดีในการที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมให้เจริญก้าวหน้า
ค่ะ ค่ะโอเคเดียนอยากถามค่ะเดียนตอนนี้เห็นนักการเมืองลาออกกันเยอะ
ครับ
นะคะลุงตู่ก็พักไปแล้วเดียนก็ไม่รู้ลุงป้อมจะพักด้วยอีกคนหนึ่งไหมแต่เดียนได้